สวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ วันนี้เราจะไปลองปรับทัศนคติไปด้วยกันนะครับ โอเค คลังแสงด้วยดูที่มีอะไรอะไรเนี่ย นอน <laughs> ไอเทม นอน โน้ต ตัวช่วยอะ ไฟฉายแบตอึด คางเวลาแดนซ์อะไรเนี่ย กระดิ่งคังเวลาแห่งความชิบหายไว้ป่วงมาแทนที่ไฟแช็ก เมื่อเริ่มเกมได้อันนี้คืออะไร อู้เพิ่มไฟฉายได้2เท่า ดนตรีสำหรับสงบ จิตใจสงบจิตสงบใจ minimap อ๋อ เพิ่มเข็มทิศอ๋อ ชี้ไปยังเป้าหมายนอนที่อยู่ใกล้ที่สุด เพิ่มเข็มสีเขียวบนเข็มทิศที่ชี้ไปยังทางเข้า สำหรับไอเทมคู่กันหมึกเรืองแสงเมื่อเริ่มเกมรับหมดเลยแล้วกัน อันนี้คือเอาใช่ไหม ไม่ใช่ปิดนะ ข้าง ตามมาบัง อู้ อะไรเนี่ย กำแพงสีขาว ระเบียงยาม พบแววเสียงเรไร หุบเหวหรือโหด ลองอะไรอะไรประเภทด่านเนื้อเรื่องอ๋อ challenge ไม่มีเนื้อเรื่องโหเร็วๆนี้ด้วย น่าสนใจ กำแพงสีขาวแล้วกัน กำแพงสีขาว ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของทันใดนั้นเองก็มีรถตู้มาจอดข้างฉันมีชายชุดดำ2คนวิ่งลงมาจากรถคนหนึ่งรวบตัวฉันอีกคนก็เอาถุงมาคลุมหัวแต่ทุกอย่างก็ค่อยมืดลงไปรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยซะแล้ว อะไรกันนี่ แล้วไงต่อเอ้ย <laughs> ตกใจเสียง
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที
ครับ
ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว
ครับ
แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น พอฉันลองเปลี่ยนเพลง
<laughs>
คุณก็ตื่นทันที
โอ้โห
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
เนี่ยน่าสิ เธอเป็นใครเนี่ย
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา สวัสดี ฉันชื่อปรีดา ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้ และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง
เป็นอันตรายต่อประเทศชาติ
คนอย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป
แย่แล้ว
แต่ไม่ต้องห่วง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ
โอเคครับขอบคุณครับ
นั่นก็คือ การปรับทัศนคติแบบ 4.0
เอ๊ะแต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
4.0
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยหรอว่าคุณทำอะไรลงไป
นั่นสิ ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่ เอาเถอะ
เอา
ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้ วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำ
ฮะ
แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล
อ้าว
และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
จบแล้ว
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
โอ้โห
ฮะแค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
แค่งั้นหรอ
ซื้อไปเช็ค
คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
เย่เย่ต้องมีกระพริบตาด้วยเหรอ อ๋อข้างหลังนี่ ทำไมมืดจังเลย อ๋อไฟแช็กเหรอ ไฟฉายไม่มีบอกด้วย เดี๋ยวนะห้องน้ำนะ แต่ทำไมไม่มีอะไรเลย ไม่มีชักโครกให้หรอโอ้โห นี่งั้นเลยสถานที่ที่ ถูกปรับทัศนคตินะไม่มีชักโครกให้ ยิงเมาส์เพื่อเลือกไอเทมอ๋อ โอเค อุ้ย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
แย่แล้วนี่เรารู้สึกผิด เอ๊ะอันนี้มีห้องหนึ่งเหรอ เปิดดูดิ อ้าว ห้องเดียวกันไหมเนี่ย มีกุญแจ จะโดนล็อกนะ ไม่เอานะ ช่วงนี้มีข่าวคนหายเยอะมาก เจ้าหน้าที่ทั้งหลายคงจะเดาได้ไม่ยาก ว่าสาเหตุที่คนหายไปเป็นเพราะอะไร ผมจึงอยากให้ทุกท่านเตรียมสถานที่ ให้พร้อมเพื่อ ที่จะได้รองรับคนเหล่านั้นด้วยความห่วงใยนพ.ติ ไอ้โง่ ล็อกอะ นี่หรือเปล่า ไม่ได้เอ้ยเฮ้ย ไอเทมใหม่เดินต่อกดไปเก็บไม่ได้ด้วย ไปเต้นไปเต้นไปเรื่อยๆนะอ่ะ เว้ย มันมืดจังเลย อ้าว ไม่มีกุญแจเลยนะจะบอกนะว่า ต้องหาจากสองห้องนี้นะ แล้วมันอยู่ไหน เต้นไป อ๋อนี่ไงลืมเก็บ <coughs> มีการวิ่งด้วย อย่างเดียวปุ่ม เฮ้ย อ้าว ประมาณเข้าไปไม่ได้ เอ๊ะ แล้วมันให้หยิบอะไรเมื่อกี้อ๋อหลบอยู่นี่ถุงข้าว นี่ขนาดเปิดแล้วนะเนี่ยโอ้โห แต่ต้องมีทางเดียว เป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดในโลกจริงๆเลย
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม
เห็นครับ
มันคือลิฟต์ แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม
ครับ
นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
แล้วไง
เปล่าหรอก แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่ เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
ไหนฟังดูสิ โอ้โห นี่คือนะ การฝึกปรับทัศนคติมันก็ต้องมีการแบบเปิดคลื่นเสียงสำหรับการล้างสมองน่ะ
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ สัตว์ กษัตริย์
ไม่มีทางหรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่มีทางหรอก
หึหึเอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
ขึ้นไป นี่เลยลิฟต์
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้ และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก
จัดมาดี เดี๋ยวนะ
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
<laughs> อะไรวะ
เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์ เชื่อฉันนะ โดนกัดแค่นิดเดียว ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวก็ตาย
ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยว โอ้ย ไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวก็ตาย ค่ายนี้จะทำ <coughs> โอ้เปิดก็เปิดแค่นี้ กด C ก็คลานโอ้โหต้อง คลานเข่าเข้าไปหาเลยเหรอ อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย checkpoint เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยลุงมาแล้ว เฮียลุง หลงทางแล้วเนี่ย ไม่มี minimap ด้วย เฮ้ย
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับ ที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง เศรษฐกิจสังคม
หลบใน
หลบ
และอื่นๆ
ตู้นั้นหรอ
อ้าวโอ้
เพื่อ
น่าสน
ยทะลุ
ให้เกิดความชอบธรรมกับพวกทุกฝ่าย
ใจดีนี่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย กองทัพบก กองบัญชา
อ่ะ พอพริบตาที่ขาของฉันก้าว เข้าตู้ฉันก็รู้สึกได้ทันทีแล้วว่าพื้นที่รอบข้างนั้นเปลี่ยนไป อะไรเนี่ย อ้าวจบ อะไรเนี่ยลองใหม่ดูสิ อย่าให้นอนจับกิน มี ตูม เฮ้ยนี่ห้องนี้อ๋อเรียกว่ามาเปิดห้องนี้ แล้วห้องนี้คือห้องอะไรอ่ะ อ้าว มันเปิดอยู่แล้ว อันนี้อ่ะเอ้า เนี่ยมันทำไมมันลงอ่ะ แหลกเลยแหลกเลย อ้าวลุงมาแล้วเกมค้างเลย ทางตันอีกโอ้โห
เป็นผลให้ประชาชน เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างๆต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าว
อุ้ยเสียง ห้องนี้ใช่ไหม เก็บข้าวสาร เอา โอ้ยห้องนี้ไม่ได้นี่หว่า
ประชาชนในชาติ ความสามัคคี
ต้องออกไปอ่ะ
ที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม
แล้วลุงมันก็มาเนี่ย
และ เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับพวกทุกฝ่าย
อีเหี้ยลุงเอ้ย โอ้ย
คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยกองทัพบก
โดนลุงดูดเลือด เหี้ยลุงลุง
กองบัญชาการกองทัพไทย
ลุง
กองทัพเรือ กองทัพอากาศ
โอ้ยลุง
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องลงคุมถอนอำนาจในการปกครองประเทศ
โอ้ย โอ้ย ลุง
ตั้งแต่วันที่
ลุง
22 เดือนพฤษภาคม
คุณถูกความมืดเข้ากลืนกิน กินข้าวแล้วไปเกิดใหม่เริ่มใหม่เมนูหลัก กินข้าวแล้วไปเกิดใหม่อ๋อกินข้าวแล้วมันจะไปเกิดใหม่ แล้วเอามันเริ่มตรงนี้เลยเหรอ
เป็นต้นความคุ้มครอง และขอยืนยันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เชี่ยเอ้ยลุงเอ้ย
ความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรไทย กับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆยังเป็นไปตามปกติ
โอ้ยเชี่ยลุงนี่ สเตลอ่ะ
ตามที่รัฐบาลชุดเดิมได้ดำเนินการไว้
โอ้ย
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
โอ้นี่ก็ทางตันโอ้ยไปไหนไม่ได้บอดี้บล็อก
จะยึดมั่น ในความจงรักภักดี และจะปกป้องเทิดทูน ดำรงรักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
เชี่ยลุง
อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน
โอ้ยยอมเหอะ เฮ้ย เฮ้ยเกิดมาก็เจอเลยเหรอลุง
ความมั่นคงของชาติ
โอ้โหเกิดมาก็เจอลุงเลย
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
เนี่ยลุงวิ่งไป
ของประชาชนนั้น
อะไรวะ
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
โอ้ยอะไรเนี่ย
กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
โอ้ยลุง
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับช่วงที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม
โอ้โหเกิดมาก็เจอลุงเลยอะไรเนี่ย อย่านะว่ายิ่งอันนี้ยิ่งยากเนี่ย
และ
โอ้ยเชี่ยลุง
เราได้ร่วมกัน
ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ดังที่เคยปฏิบัติ สำหรับ ข้าราชการทหาร
โอ้ย
ตำรวจอาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆที่มีอาวุธ
ทางตันตลอดเลย
เพื่อใช้ในราชการ
โอ้ยลุง
ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังและอาวุธโดยเด็ดขาด
ลุง
เว้นแต่จะได้รับคำสั่ง
หยุด
จากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและที่เกี่ยว
โอ้ยยังเข้ามาเลย โอ้พังประตูเลย
โดยตรงนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
โอ้ย
กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
เชี่ยลุงเอ้ยเชี่ยนี่
ประชาชนในชาติ เกิดความรัก ความสามัคคี เช่นเดียวกับช่วงที่ผ่านมา
แม่งลุง
ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูป
เล่นกูนะลุง
จากเธอรู้ไหมคือสุขของฉัน
โครงสร้างทางการเมือง เศรษฐกิจสังคมและอื่นๆเพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย
โอ้ย
คณะรักษาความสงบแห่งชาติประกอบด้วย กองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทย
โอ้ยลุง
กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ
อ๋อ แล้วน้ำอ่ะ
ตั้งแต่วันที่
โอ้วิ่งไวกว่าเดิมอีก
22 เดือนพฤษภาคม
โอ้ยลุง
พุทธศักราช 2557 เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป
แล้ว อะไรเนี่ย
ทั้งนี้ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความสงบ
เอา เอาลุง
ดำเนินวิถีชีวิตและประกอบอาชีพต่อไปตามปกติ
ยังไงก็โดนกลืนกินเหรอ
ให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผน
แล้วอะไรไอ้ตุ๊กตานี่คืออะไร
ของทางราชการ ดังที่เคยปฏิบัติ สำหรับ ข้าราชการทหาร
เฮ้ยนอนทั้งหลายได้หยุดเคลื่อนที่แล้ว นอนทั้งหลายได้กลับมาเดินตามปกติ
2557 เรื่อง
โอ้แล้วเราจะ
การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
หลบยังไงล่ะ
ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล
เอ้า
และพื้นที่ต่างๆของประเทศ
มันก็
ใน
กลับมาทางเดิมอ่ะดิ
เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อ
อ๋อมี The World เหรอเมื่อกี้
อย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
อ้าว โอ้นอนแม่ง
เขตปริมณฑล และพื้นที่ต่างๆของประเทศ
นอนแม่ง
ในหลายพื้นที่ เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ
เหี้ยเอ้ยนอน
และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าว
โอ้ยโอ้ยนอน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 
มีแนวโน้มขยายตัว
นอนอย่าเล่นอย่างนี้นอน
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนทุกคนนั้น
คนในรถนั่นน่ะหรอ น่าสนใจดีนี่
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี
สรุปก็คือมีแค่นี้ใช่ไหม เอาจบ สรุปก็คือได้แค่ซ่อนตัวใช่ไหมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรอีกเลยเว้ย สรุปนะครับเกมนี้ เราก็ทำได้แค่หนีและถ่วงเวลาไว้ แล้วก็ ถึงแม้เราจะหาที่ซ่อน เวลาเราก้าวเท้าออกมาจากที่ซ่อนเราก็ถูกตามตัวเจอเหมือนเดิมแล้วก็วนลูปกันไปตั้งแต่ต้น สรุปก็คือไม่มีทางที่จะหนีรอด ก็โดนจับมาปรับทัศนคติเหมือนเดิม ใครมาเคาะห้องหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย